ให้ทำอย่างน้อยกลางคืนนะคะ แต่เวลาดึงอย่าดึงออกมาพร้อมกันนะคะ ให้ดึงเส้นใดเส้นหนึ่งออกมานะ ถ้าดึงออกมาพร้อมกันเดี๋ยวมันจะหลุดแบบนี้ ถ้าหนูทำเครื่องมือหลุดก็คือตัว bracket อันเนี้ย ถ้าหนูทำเครื่องมือหลุดหนูจะมีค่าใช้จ่ายตัวละ500พยายามอย่าทำเครื่องมือหลุด แล้วก็ฟันเคี้ยวหนูกลับไปหนูสังเกตมันจะมีเสาอากาศ ช่วงแรกๆเรายังจะไม่ชิน ให้หนูใช้ขี้ผึ้ง อันนี้เป็นขี้ผึ้งนะคะ อันนี้กินได้ไม่เป็นอันตราย ถ้าหมดก็มาขอใหม่ได้ที่นี่ เวลาใช้ หนูสามารถ แบบนึงนะ หนูสามารถดึงออกมา แล้วหนูก็ปั้นเป็นก้อนกลมๆ แล้วหนูก็แปะตรงที่มันรู้สึกว่าระคายเคือง มันจะได้ช่วยลดอาการระคายเคือง และจะทำให้ไม่เป็นร้อนในนะ
เอาขี้ผึ้งแปะ
ใช่ เดี๋ยวต้องรอปรับตัวสักพักหนึ่งเลยค่ะ แล้วก็นี้ก็จะเป็นยาสีฟันสำหรับคนจัดฟัน มันจะมีฟลูออไรด์ที่เหมาะสมนะคะ หนูมีอะไรสงสัยถามพี่ไหม
อ่ะถาม
ถามได้เลย
ว่าแม่ไม่รู้นะรักษาตัวเองนะฟันตัวเองอ่ะ
ฟันข้างหน้าห้ามกัดอะไรเลยนะคะ เวลาจะเคี้ยวให้ใช้ฟันกรามเคี้ยว ห้ามกินของแข็ง ห้ามเคี้ยวน้ำแข็ง ให้ของแข็งทุกอย่างห้ามหมดเลย หรือว่าถ้าหนูจะกินหนูก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็สอดเข้าไปตรงฟันกรามเคี้ยวได้เลย อย่าทำเครื่องมือหลุด ถ้าทำเครื่องมือหลุดก็คือตัว bracket อันนี้จะตัวละ500นะคะ แล้วก็ตอนคุณหมอดึงฟันมันจะมีลวดเกิน ถ้าหนูเอาขี้ผึ้งแปะแล้วแล้วมันช่วยไม่ได้ หนูสามารถให้คุณหมอท่านอื่นตัดลวดให้ก่อนก็ได้ระหว่างเจอคุณหมอ